NMAX Tech Max 2025 ครับ เติมเต็มถังวิ่งเต็มทริปกินน้ำมันแค่ไหน ไปดูตามนี้เลยครับผม
แน่นอนครับเราก็เติมน้ำมันลงไปให้เต็มถังครับ ในถังก็ 7.1 ลิตรนะสำหรับ NMAX จากนั้นก็ทำการเช็คทริปเป็นศูนย์เพื่อใช้รวบรวมระยะทางที่เราจะต้องไปวิ่งออกไปวิ่งทริปจริงๆครับผมซึ่งครั้งนี้ก็มีการใช้งานที่หลากหลายตั้งแต่ช่วงใช้งานในเมืองครับออกเดินทางวิ่งกลางคืนก็มีนะฮะแล้วก็ที่สำคัญคือความเร็วที่เราใช้นั้น เป็นความเร็วที่หลากหลาย บางช่วงก็ถึง top speed ด้วยในที่สุดก็มาถึงจังหวัดชลบุรีครับ เข้าไปที่ station ครับเพื่อจะเติมน้ำมันกลับลงไปให้เต็มถังครับ ตอนนี้ระยะทางของเราก็วิ่งยาวๆ รวดเดียวมา 152.8 กิโลเมตรแล้วครับ
หลังจากที่เติมเต็มถังนะครับ แล้วก็เซ็ตทริปเป็นศูนย์ครับ แล้วก็เดินทางออกมาถ่ายทำรีวิว full review ของเรานะครับ คือความเร็ว top speed การจราจรหนาแน่น แล้วก็ใช้ปุ่ม shift ของ YECVT ในการขึ้นเขาลงเขาเนี่ยหลายช่วงครับผมระยะทางได้ 152.8 กิโลเมตรครับ แล้วก็เติมน้ำมันคืนไป 4 ลิตรครับผม อัตราที่เปลืองเชื้อเพลิงคำนวณออกมาได้อยู่ที่ 38.2 กิโลเมตรต่อลิตร แล้วก็หน้าจอเองก็คำนวณให้ที่ 37.7 กิโลเมตรต่อลิตรครับ ถือว่าเป็นการคำนวณที่ใกล้เคียงกันมากระหว่างรถกับที่เราคำนวณจากหัวจ่ายครับ ถือว่าประหยัดใช้ได้ครับผม